อันนี้คือนกเป็ดน้ำนะครับ นกเป็ดน้ำหนองหาร ซึ่งบริเวณนี้จะไม่มีคนมารบกวนเขาครับ เขาจึงมีขนาดตัวที่ใหญ่ครับ เพราะว่าสามารถเจริญเติบโตได้ พื้นที่นี้ไม่แน่ใจว่าเป็นพื้นที่อนุรักษ์หรือเปล่านะครับผม เพราะว่ามันอยู่ติดเมือง หรือว่าประชาสังคมเป็นคนที่ช่วยกันดูแลนกเป็ดน้ำพวกนี้ครับ ตัวใหญ่ครับหากินได้อย่างสบาย ไม่ต้องกังวลเรื่องคนจะมาจับ ดูครับเยอะมากครับ ถ้าถึงเวลาที่เขาขึ้นบินครับ ท้องฟ้าบริเวณนี้ก็จะเต็มไปด้วยนกเป็ดน้ำครับ ดูบรรยากาศสวยงามมากครับผมดูชมวิวด้านอื่นบ้างนะครับผมโอ้นกเป็ดน้ำเยอะมากเลยครับ ช่วงต้นมกราครับ นกเป็ดน้ำก็จะออกลงมาหากินอย่างเงี้ยครับ ส่วนฤดูอื่นนะครับ ก็จะนกเป็ดน้ำก็จะหายไปอยู่ที่อื่นบ้างครับ บางทีเราก็มาเราก็จะไม่เห็นตลอดครับ แต่ช่วงเดือนมกราเราก็จะเห็นนกเป็ดน้ำมาอยู่ที่นี่ตลอดครับผม ถ้าใครมีโอกาสก็ผ่านมาแวะชมนะครับ ช่วงเดือนมกราครับหนองหารสุดคูที่ตรงหน้าโรงพยาบาลศูนย์สกลนครนะครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับผม